ถนนสีดำเป็นอาชญานิยายที่แปลกกว่าเล่มอื่นที่ผู้เขียนเคยเขียน อย่างเช่นเรื่องราวของเหล่าเสือ เจ้าพ่อ มือปืน จรดโลกในกำแพง ถนนสีดำจึงไม่ต่างจากการเปิดมุมมองฝั่งตรงข้าม อันได้แก่ฝ่ายของตำรวจ โดยการแห่ตามพวกเขาไล่ล่าขบวนการค้ายานรก ในเมืองในป่าในพื้นที่ภาคกลางของหน่วยงานป.ป.ส.กลุ่มเล็กๆชายหญิง ทุกก้าวไม่มีคำว่าถอย มีแต่ถลำลึกเล้นลงไป มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะหยุดยั้งได้ และนี่คือการเปิดมิติใหม่ในงานเขียนของตน กับผลงานอาชญานิยายเล่มสุดท้ายในชีวิตของผู้เขียน ถนนสีดำ อาชญานิยายจากปลายปากกาของสุริยัน ศักดิ์ไธสง แก้วจ๊ะ ว่ากันว่าในอดีตกองกำลังขุนสากับว้าแดงมีประมาณ 7-8 พันคน ในช่วงที่ขุนสาครอบครองรัฐฉาน ราชาผงนรกแห่งโลกมิได้โดดเดี่ยว เพราะผูกมิตรกับนายพลต้วน เล่าลี และเจ้างาคำ ซึ่งมีพม่าเป็นโจทย์ดุจกัน สำหรับแหล่งผลิตยานรกรอบบ้านเราก่อนนั้น มีชนกลุ่มน้อยเคลื่อนไหวอยู่2กลุ่มใหญ่ คือกลุ่มกองกำลังจากเมืองไตหรือ MTA มีขุนรบเฉียด 3,000 นาย มีจายอ่องดึกกับจายเหยียบเมืองกระจายกันคุมพื้นที่จากห้วยแม่ฮะจรดดอยสามเส้าน้อย ถัดไปนับตั้งแต่ดอยกังตี้ ดอยอุ่น ดอยสันจุ ดอยผ้าห่มปก ดอยแหลม ยันดอยสามเส้าใหญ่ อยู่ภายใต้อิทธิพลของอ้ายเสียงสือ มีกองกำลังติดอาวุธอยู่ราวครึ่งพันชีวิต ทั้งสองกลุ่มชนใหญ่นี้เคยเปิดศึกชิงพื้นที่กันเมื่อราวปี 2525 ในยุคที่กองกำลังไทยกำลังผลักดันกองกำลังขุนสาที่ดอยบ้านหินแตก ชนกลุ่มน้อยตามรอบรั้วบ้านเรานั้น ดูเหมือนจะเป็นด่านคนป้องกันพม่าลุกล้ำอธิปไตยของเรา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ต่างจากหอกข้างแคร่คนไทย ซึ่งวางใจได้ยาก ถ้ามีผลประโยชน์ ทุกชนเผ่าพร้อมเป็นกองทัพมดค้นยา หรือให้ความคุ้มครองเพื่อความอยู่รอด สู่จุดมุ่งหมายกว่าครึ่งศตวรรษ แก้วจ๋าวางความคิดเป็นตัวอักษรแล้วแต่หาคำตอบไม่ได้ว่าเราอุปถัมภ์ชนกลุ่มน้อยไว้เป็นมิตรมาอย่างยาวนานทว่าละแวกชายแดนไทยไม่เคยอยู่เป็นสุขจากอะไร มีข้อบกพร่องผิดพลาดจากฝ่ายไหน หรือมีคนไทยขายชาติมากด้วยความโลภกระจายอยู่ทั่วทุกหน่วยงาน เอื้อให้งานขนยานับล้านล้านเม็ดพ้นหูพ้นตาไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฝังใจพี่กรณีชาวกะเหรี่ยง ม้งและว้าแดง ได้ขยายฐานผลิตยานรกตามแนวเทือกเขาตะนาวศรีอันสะดวกต่อการลำเลียงเพื่อขยายลงใต้รวมทั้งการส่งออกทางทะเล เฉพาะสองฐานสำคัญซึ่งเคยใช้เป็นเส้นทางขนฝิ่นผงขาวส่งนอก เช่น ด่านสิงขอนกับบ้านบางกลอยบน ซึ่งนายดาบอรัญกลิ่นกุล1ใน8ตำรวจตระเวนชายแดนกับกะเหรี่ยงนำทางยืนยันกับพี่ว่า พวกเราไปกัน9คนรวมไอ้เมืองกะเหรี่ยงนำทางเห็นโรงงานมันทุ่งนาสนามบินเก่ากับไร่กัญชากลางป่าเหนือเขื่อนต้นน้ำเพชรบุรีครับพอเรากระโดดลงจากฮอสักพักหนึ่งมันก็ยิงใส่จนต้องหนีขึ้นเนินโดยไม่รู้กลางวันกลางคืนรวมเวลาแล้วก็35วันนั่นแหละครับเราไปกันรวมแล้ว9คนรอดมาได้4คนนี่แหละครับ เห็นไหมอดพาดพิงถึงเรื่องเก่าไม่ได้เพราะห่วงตลอดแนวชายแดนไทยพม่าที่ลากคดเขียวจากสามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงรายทอดยาวลงมายังเกาะ2จังหวัดระนองยาวไกลกว่า1,000 กิโลเมตร ลองงดให้เงินกับแจกของเปลี่ยนไปให้ความรู้ให้เขารู้จักช่วยตัวเองโดยไม่เบียดเบียนใครคอยพิจารณาโอนสัญชาติให้พวกเขามีสิทธิ์ในที่ทำกินรวดเร็วขึ้น เขาจะต้องหวงแหนรักษาแผ่นดินและพร้อมเป็นกันชนด้วยจิตวิญญาณนักรบไทยคนไทย ราว 5 โมงเย็นพี่กับโชเฟอร์ล่ำลาจากคอนกับครอบครัวขับรถบึ่งเข้าพื้นที่เขาย้อยเพื่อเยี่ยมเยียนอดีตนักโทษชายแห่งบางขวางต้อยท่ายางแต่ก็ปรากฏว่าพวกบอกว่าโดนหิ้วไปแล้วจึงเบนเข็ม จากนี้ถึงสวนผึ้งจะดึกไหมวะ ถ้าวิ่งเส้นในสายใหม่คงค่ำพอดีครับขอค้างที่บ้านเองสักคืนนะสรุปได้เลยครับตกลงว่าอาไปบ้านผมแน่นะเออสิวะ พอรถตะบึงฝ่าตะวันรอนเลยหนองย่าป้องพี่หลับสนิทคาเบาะป้านทารกนั่นอาจจะมาจากการพักผ่อนน้อยแต่ดื่มหนักจึงพยายามกำหนดกิจวัตรปฏิบัติก่อนเมาท้องต้องเต็มโภชนาการซึ่งก็ส่งผลให้อึดและทนได้เท่ากับหนุ่มฉกรรจ์พอสมควร ตื่นตาท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มในความมืดอันสองข้างทางเป็นป่าคล้ายรถวิ่งไปตามตีนเขาดุจหน้าราตรีนั้นมีรถของพี่ขับเคลื่อนอยู่ลำพังแม้ไม่ดึกโขเนียงเอ่ยประโยคแรก อาหลับไปราวๆชั่วโมงครับผ่านตัวอำเภอมาแล้วอึดใจเดียวครับละแวกนี้เรียกบ้านอะไรชัดป่าหวายครับแต่ก่อนยังไม่สร้างเส้นทางยุทธศาสตร์แถบนี้เป็นพื้นที่สีแดงมืดตื้อทหารตำรวจตชด.ชาวบ้านใช้ตะเกียงกันหมดแล้วครับแล้วนี่เองจะพาอาไปไหนก่อน รู้จักกับครอบครัวผมแล้วกินข้าวที่นี่มีที่เที่ยวก็สวนอาหารเล็กๆแล้วก็สนุกเกอร์ครับของเมาล่ะมีทั้งน้ำทั้งเนื้อแล้วก็เม็ดเลยครับไหนเองว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้วรู้ได้ไงวะผมมีเด็กหลายคนที่คอยให้ข่าวเอาไว้รายงานพี่ทูลนะครับแต่คนที่เนี่ยก็ชอบคิดว่าผมมาเป็นทหารของโอลิเวอร์เพราะเคยขับรถให้โอลิเวอร์เลยมีคนเกรงใจชาวกะเหรี่ยงโดยเฉพาะชาวมอญที่ผ่านการฝึกทั้งสองกลุ่มปกติแล้วไม่สนับสนุนการปลูกฝิ่นกับผลิตยาเสพติดเลยครับเพราะไม่ต้องการสร้างชาติด้วยการค้ายาแลกอาวุธนี่ผมไม่ได้เชียร์มอญหรือพวกเดียวกันนะครับ ถึงบ้านผมพอดีเลยครับอาบ้านไม้หลังใหญ่ใต้ถุนสูงซ้ายมือนั่นแหละครับ จบคำแทนการเปิดไฟหน้ารถมันกลับพุ่งฉายเข้าไปยังตัวบ้านโชเฟอร์รายงานชายหญิงต่างวัย 5-6 คนที่ไฟรถส่องนั้นเป็นใครบ้างจึงดับเครื่องยนต์ก่อนจะผลักประตูรถเปิดออกไปพี่ตามลงไปติดๆจึงได้รับการแนะนำให้รู้จักครอบครัวกะเหรี่ยงสวนผึ้งครบถ้วน แสงตะเกียงเจ้าพายุสองดวงซึ่งสว่างจ้าชั้นบนจรดใต้ถุนเรือนอันเป็นครัววางมานั่งยาวกับโต๊ะไม้สักทองให้เรารวม7ชีวิตนั่งซัดเหล้ากับมื้อเย็นพลางพาทีกันด้วยสำเนียงกะเหรี่ยงพูดไทยแลน่ารักเป็นพิเศษยิ่งสตรีวัยดรุณน้องสาวของโชเฟอร์ด้วย หลังอาหารกะเหรี่ยงหนุ่มจัดห้องหับให้นอนเรียบร้อยก่อนจะกล่าวซื่อๆตั้งแต่อามาถึงบ้านผมจนตอนนี้เรายังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับแต่กลับมีเด็กๆชัดปาหวายมาบอกให้ผมมาชวนอาไปที่โต๊ะสนุกเจ้าของโต๊ะเขาอยากเห็นตัวจริงของอาครับเฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าอาอยู่กับเองก็คงญาติๆผมนั่นแหละครับคงบอกสงสัยจะเป็นไอ้นวลน้องชายผมละครับพี่ลองยับแล้วเกิดเขาหลอกไปยิงอ่ะ กะเหรี่ยงหนุ่มตบอกผางไอ้เนียงต้องตายก่อนครับเอางั้นลองดู ขับรถห่างไปจากที่พำนักแต่ผ่านถนนซอยในหมู่บ้านอันปลูกไว้แลยาวกว่าถนนที่สังขบุรีราว2 กิโลเมตร ก็ถึงสโมสรสนุกเกอร์อันมีลานจอดรถซึ่งบัดนี้ปรากฏรถจักรยานยนต์จอดราวโชว์รูมรถใหม่เก่ามองจากภายนอกเป็นโรงเรือนชั้นเดียวปลูกคร่อมพื้นปูนความกว้างคาดว่าตั้งโต๊ะได้ไม่เกิน4ตัว พอกะเหรี่ยงหนุ่มนำโผล่เข้าไปก็มีชายฉกรรจ์ผิวคล้ำผมเกรียนหุ่นกำยำวัยราวๆ40 ปีเศษเข้ามาทักทายทำความรู้จักก็เลยทราบว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านและเป็นเจ้าของแหล่งบริการที่ติดตามอ่านหนังสือและพบเห็นพี่จากสื่อต่างๆมาก่อนจึงคารวะพร้อมต้อนรับในฐานะเจ้าบ้าน ในอกได้แต่นึกขอบคุณความสามารถที่มีหากไม่ชมมันจะขังเราได้ แก้วคงแปลกใจบ้างสินั้นในกรณีนี้เมื่อถือเป็นกัลยาณมิตรก็ย่อมต้องเลี้ยงดูปูเสือซึ่งมีการจัดเตรียมไว้พร้อมบนโต๊ะข้างเคาน์เตอร์แคชเชียร์สภาพภายในตั้งโต๊ะบิลเลียดไว้3ตัวมีโต๊ะเล็กขนาด10ฟุตอีกตัวหนึ่งทุกโต๊ะมีผู้ใช้บริการเต็มพร้อมกองเชียร์เพศชายเฉียด30คนอยู่ในนั้นแต่พบว่ามักลอบแลมาที่พี่ เจ้าถิ่นนามผู้ใหญ่แดงยกแก้วเบียร์ยื่นให้ดื่ม พอน้ำเมาแตะลิ้นก็อุบัติเสียงปืนสั้นยิงระบบออโต้สนั่นหูและคนเสียงปรบมือจากเหล่าคิวทองทั่วหน้าสำหรับพี่แทบสำลักเบียร์แต่อ่านทุกเหตุออกจึงลุกขึ้นโบกมือให้ลูกหลานเชิงทักทายสนองรับไมตรีนั้น 4 ทุ่มเศษผู้ใหญ่แดงออกไปหาสายตรวจจักรยานยนต์เบื้องนอกไอเนียงบอกปานกระซิบ แกออกไปจ่ายค่าน้ำให้สายตรวจครับ เมื่อออกความเห็นกับเรื่องที่มันแจงเพราะกลิ่นเงินมิได้มีอำนาจเท่านั้นหากยังมีกลิ่นหอมประหลาดอีกด้วยจึงสุดแต่ว่าคนจะอยู่ใต้อำนาจมันหรือทรงอำนาจเหนือมันแล้วรู้จักใช้มัน รอแล้วรอเล่าจน5 ทุ่มบรรดาเซียนสนุกทยอยกันออกไประเบงเสียงเครื่องยนต์เล้าหูจวบทั้งชมรมสนุกเกอร์หายเกลี้ยงเหลือเพียง3ชีวิตในความเงียบบุคคลที่เหนือไปจากเราก็คือลูกสาวผู้ใหญ่แดงซึ่งเป็นทั้งแคชเชียร์เก็บค่าเกมและยังคอยบริการทุกอย่างจรดขณะนี้คงทนอึดไม่ไหวเข้ามากระซิบภาษากะเหรี่ยงกับไอเนียงแล้วใช้ผ้าคลุมโต๊ะบิลเลียดกะเหรี่ยงหนุ่มบอกเบากริบ เอาปืนผมไว้เดี๋ยวผมเอาไปดูข้างนอกครับพี่สวนทันควัน อามีแล้วมีอะไรวะกะเหรี่ยงผิวเหลืองพาจากไปทันทีโดยไม่ตอบพี่กระดกเบียร์จนเกลี้ยงพางขยับปืนให้เข้าที่เพราะอยากจะเล่นสนุกเพียงลำพังก็ลุกไปเลือกไม้คิวแล้วเดินไปยังโต๊ะใกล้ตัวพร้อมบอกกับสาวผิวคล้ำ โต๊ะนี้อาขอเช่าเล่นนะ สาวคนสวยวัยเบญจเพสจ้องหน้าแทนคำตอบขายคาดไม่ถึงว่าวัยปูนนี้ยังเล่นสนุกคนเดียวได้หรือไม่ก็กำลังอยู่ระหว่างความไม่ชอบมาพากลแต่พี่กลับไปกระทำในสิ่งที่สวนทางกับความคิดเธอ ในที่สุดพี่ก็สวมวิญญาณ marker ตั้งลูกตามจุดของแต่ละสีแล้วทอดแขนวางมือบนสักหลาดสีเขียวขจีเปิดเกมดังกิกครานี้เป็นงานเก็บลูกแดงไปเลือกกินสีอื่นซึ่งแต่ละคราพี่หมายเอาชนะอย่างตั้งใจไม่ได้คำนึงรอบตัวว่าจะมีใครคิดฆ่าอันนี้หาใช่ไม่กลัวปืนนะหากมาจากสันดานที่มักเกิดขึ้นทุกครั้งขณะเกิดเหตุเฉพาะหน้าเตือนให้ใช้สติเพื่อปกป้องตั้งรับพร้อมกับแก้เกมเอาตัวรอดไม่ใช่มุ่งเอาชัยจึงรอดมาได้ทุกวิกฤต ถือไม้คิวเดินแทงรอบโต๊ะจวบจน2ยามตรงหากนับระยะทางการเดินคงข้ามตำบลได้ก็ปรากฏเสียงเครื่องยนต์รถขับเคลื่อน4ล้อหยุดจอดตรงประตูทางเข้าตามมาด้วยเสียงย่ำเกือก พี่ยืนถือคิวด้วยมือซ้ายมือขวาวางบนขอบโต๊ะจ้องตาที่ประตูทั่วร่างร้อนวูบวาบเพราะสัญชาตญาณเตือนผู้มาคือศัตรูภาพที่ปรากฏกลางเลนแก้วตาเป็นไอ้เนียงกับชายฉกรรจ์ชุดเขียวอาวุธครบมือ5นายกระจายกันจับจ้องมาที่พี่ป้านตัวประหลาดดุจบ้านท่าเสาแบบนั้นเลยทีเดียว หนุ่มใหญ่ผิวกร้านมือขวากำ11 มม.ถามข้ามโต๊ะ หมวดเปี๊ยกหรือเปล่าครับพี่ตอบตามตรง เคยได้รับตำแหน่งนี้ตอนอยู่ห้วยน้ำขาวอริกลับเป็นมิตรเขาขอสัมผัสมือก้าวสำเนียงชนกลุ่มน้อยพูดไทย30 ปีมาแล้วผมยังจำหมวดได้ผมไอ้โจมครับคำบอกของชายฉกรรจ์ชุดเขียวกระตุกหน่วยความจำราว30 ปีของพี่ให้คิดไปถึงวันที่ร่วมกับทหารเลวเดียนตาย3นายหนีตำรวจข้ามเขาเข้าไปอยู่ยังเขตของภายใต้กองกำลังชนกลุ่มน้อยโดยไม่เคยถูกทุบตีหรือควบคุมซึ่งภายหลังจึงทราบว่าเป็นคำสั่งจากนายที่ไม่เคยเห็นหน้ามีแต่เด็กหนุ่มสาววัยเรียนมือถืออาวุธสงครามรอบที่พักทำการฝึกวิชาทหารบนลานกว้างราวครึ่งสนามบอล แต่มีผู้คนแวะเวียนมาให้ข้อมูลรวมไปถึงอดีตขุนรบกะเหรี่ยงเทาโบเมียผู้หมายสร้างชาติในครึ่งศตวรรษบนแผ่นดินพุกามจึงยอมหลับนอนกินถ่ายเดินชมการฝึกทหารอยู่ราวๆ3 วันก็ถูกผู้ใหญ่บ้านกับกะเหรี่ยงผู้เฒ่าจะเปยบุกถึงที่พักตอนใกล้รุ่งพร้อมคำสั่งแต่งตั้งจากพลจัตวาโอลิเวอร์แม่ทัพน้อยกองทัพที่4ให้เรา3คนครองยศในทหารยศร้อยตรีทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครูฝึกทหาร เมื่อกลับเข้าสังคมไม่ได้ก็อยู่ในป่ามันบ้างนี่เองที่คงเคยได้เจอไอ้โจมในฐานะลูกแถวคราวนี้ก็ได้เจอกันอีกครารวมแล้วเฉียด30 ปีไม่น่ามีวันนี้และจากอากัปกิริยาที่ไอ้โจมสำแดงต่อพี่เหล่าชายฉกรรจ์จึงพากันเก็บอาวุธเข้าที่พี่สาวคิวตบสีดำหลุมกลางดังสนั่นพร้อมย่างไปหาหนุ่มใหญ่เคล้าคลึ้มพางกอดมันไว้มั่นใจเต้นรัว วันนี้ไอ้โจมแกล่งกำยำไปทุกสัดส่วนจึงเอ่ยปากถาม ยิงพม่าได้กี่ศพแล้ววะแต่กลับไม่ใช่คำตอบโดยตรงแต่กลายเป็นสีหน้าที่คล้ายเครียด ผมได้หมวดฝึกอบรมถึงก้าวหน้ามาถึงวันนี้ผมไม่เคยลืมครับลูกศิษย์ขอตัวก่อนนะครับเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มสะท้านหูจึงเทลมหายใจยาววางไม้คิวคืนที่หันไปทางประตูอีกครั้งปะผู้ใหญ่แดงยิ้มกว้างก่อนจะก้าวยาวๆมาบอกชัดหู เรื่องคืนนี้ผมจะจำจนตายเลยครับมันดูตื่นเต้นเหรอพี่เสริมกะเหลี่ยงคู่ใจเผย ผมออกไปเจอปืนจี้หัวเหมือนพี่แดงกระทันหันเลยจากนั้นพวกมันนะถามว่าอาเป็นใครผมก็บอกตามความจริงว่าเป็นนายทำงานหนังสือพิมพ์ไอ้โจมถึงกับส่งลูกน้องมาจับตาดูอาเคลื่อนไหวตลอดพร้อมยิงทันทีถ้าอาพิรุธนะครับมันทนดูอาเดินรอบโต๊ะเป็นชั่วโมงเลยถอนกำลังและให้ผมนำพวกมันเข้ามาที่นี่แทน พี่แซงเหยาพอเจอกันปุ๊บก็กอดกันกลม ตี 3เศษพี่กับลูกน้องอำลาเจ้าภาพแล้วนั่งรถอย่างเงียบๆมองสีดำสองฝั่งถนนซึ่งคงเป็นคืนข้างแรมพักใหญ่รู้สึกเอะใจเมื่อรถไม่ได้ผ่านถนนที่นั่งมาตอนหัวค่ำแต่สู้ปิดปากเงียบแต่โชเฟอร์กลับแจงแทน ผมไม่ได้ขับรถกลับบ้านทางเดิมหรอกครับผมไม่แน่ใจหลายอย่างครับกลับบ้านคราวนี้มีคนแปลกหูแปลกตาเยอะครับไอคนที่เป็นลูกศิษย์อานั้นก็ได้ยศฝั่งพม่าร้อยโทดังมากเลยนะครับตอนยุคขุนส่ามันคุมคาราวานฝิ่นลงไปทางแม่น้ำเพชรไปขึ้นตามแนวเขาตะนาวศรีไปยันเกาะสองครับ เมื่อกี้เองพูดมีคนแปลกหน้ามากขึ้นจริงครับอาเองก็เลยมีคำถามว่าไอ้พวกนั้นเป็นใครมาที่นี่ทำไมใช่ไหมหนุ่มกะเหรี่ยงหัวล่อลาขนาดเลี้ยวรถเข้าไปจอดยังใต้ถุนเรือนท่ามกลางครอบครัวลงมาซักถามเรื่องก็ฉากไปตักน้ำในโอ่งลูบล้างหน้าล้างตาบรรเทาร้อนฤทธิ์เบียร์พอกลับไปสมทบผู้เฒ่าน้อยบิดาโชเฟอร์กล่าวภาษากะเหรี่ยงพลางผายมือเชิญขึ้นเรือนผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ลงไปอาบน้ำข้างล่างโดยมีไอ้เนียงถือเทียนตามดุจเงาจรดห้องน้ำเรือนทั้งเรือนหรือที่พักณบ้านชัดป่าหวายเงียบจนแว่วเสียงแมลงกลางคืนเซ็งแซ่เสียงกะเหรี่ยงเจ้าบ้านร้องถาม อาจจะเอาอะไรไหมครับที่บ้านมีตะเกียงโป๊หรือเปล่ามีครับถ้างั้นดับเจ้าพายุสองดวงซะจุดตะเกียงโป๊ทิ้งไว้แทนหลับสบายนะครับอา พี่ไม่ตอบโต้พอหัวพาดหมอนก็นิทราสนิทท่ามกลางไอเย็นจากป่าที่โอบเอื้ออาทร